ตาเจฮาวต้อนรับคุณเข้าสู่ตอนที่ สอง ของทริปสำรวจฉงชิ่งและมณฑลเสฉวนใน The Bucket List ครับ วันนี้นะครับผมจะขอพาคุณนะครับไปเที่ยวมหานครฉงชิ่งกันครับ เริ่มจากศาลาประชาคมครับ จากนั้นพาคุณไปดูรถไฟทะลุตึกที่ใครมาฉงชิ่งต้องมาดูให้ได้ครับ และไปต่อกันด้วยการลิ้มรสหม่าล่าหม้อไฟต้นตำรับของแท้ ปิดท้ายด้วยการพาคุณไปเดินเล่นจุดช้อปปิ้งถึง สองจุดสอง สไตล์นะครับ ใครมาฉงชิ่งไม่ไป สอง ที่นี้ ถือว่าพลาดมาก ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน The Bucket List วันนี้ครับ คุณผู้ชมคงทราบกันดีนะครับว่าเมืองหลวงของจีนเนี่ยก็คือกรุงปักกิ่งครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับฉงชิ่งก็เคยเป็นเมืองหลวงของจีนมาก่อนนะครับในยุคของสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สอง ผมเลยขอพาคุณไปยังจุดศูนย์กลางของการปกครองที่นี่เลยครับศาลามหาประชาคมเมืองฉงชิ่งครับ
ด้านหลังของผมนะครับก็คือศาลาประชาคมเมืองฉงชิ่งนั่นเองนะครับที่นี่ก็คือเป็นที่ทำการของรัฐบาลนะครับในยุคของปี หนึ่งเก้าสามแปด นะครับยุคที่รัฐบาลจีนนะครับแตกเป็นสองรัฐบาลครับนั่นก็คือรัฐบาลนานกิงและก็รัฐบาลฉงชิ่งหลายๆคนสงสัยว่าทำไมต้องแตกเป็นสองรัฐบาลเพราะว่าปี หนึ่งเก้าสามแปด เนี่ยญี่ปุ่นบุกจีนครับแล้วก็ยึดจีนที่เมืองนานกิงครับเสร็จแล้วเนี่ยคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็เห็นต่างจากญี่ปุ่นนะครับพวกต่อต้านทั้งหมดเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ครับอยู่ที่ฉงชิ่งนะครับแล้วก็ตั้งตัวเป็นรัฐบาลพลัดถิ่นนะครับก็คือมาเป็นรัฐบาลที่ฉงชิ่งครับผู้นำมีอยู่สองคนนะครับนั่นก็คือท่านประธานเหมาแล้วก็ท่านเจียงไคเชกนั่นเองครับตอนนั้นเขาเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับแต่คนที่ใหญ่สุดตอนนั้นก็คือเป็นเจียงไคเชกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับญี่ปุ่นแพ้สงครามในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ครับรัฐบาลนี้นะครับเขาก็แตกกันอีกทีนะครับเพราะว่ามีสงครามกลางเมืองนะครับระหว่างฝ่ายคอมมิวนิสต์นะครับของท่านประธานเหมานะครับแล้วก็ฝ่ายประชาธิปไตยของเจียงไคเชกนั่นเองครับเขาสู้รบกันสองปีครับสุดท้ายแล้วนะครับในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับท่านประธานเหมาชนะนะครับไล่เจียงไคเชกไปอยู่ที่ไต้หวันนะครับแล้วก็ตั้งรัฐบาลของสาธารณประชาชนจีนใช้ธงห้าดาวนะครับในวันที่หนึ่งนะครับตุลาคมปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ที่ปักกิ่งนั่นเองครับนี่ก็คือประวัติคร่าวๆนะครับของการตั้งรัฐบาลนะครับของประเทศจีนนั่นเองครับนี่เห็นไหมสวยงามนะครับที่นี่นะครับเป็นการจำลองนะครับหอไหว้ฟ้าดินที่เทียนฐานนั่นเองนะครับก็จำลองมาเป็นศาลาประชาคมแห่งนี้นะครับเมื่อก่อนนี้เขาใช้เป็นที่ทำการรัฐบาลนะครับหรือว่าที่ประชุมสภานั่นเองครับก็สวยงามมากๆครับใครมาฉงชิ่งอย่าลืมมาถ่ายรูปกับที่นี่นะครับ หลายๆคนถามว่ามาถ่ายรูปกับศาลาประชาคมอยู่เดียวหรือเปล่าตรงนี้มีร้านอาหารนะครับมีร้านน้ำนะครับเผื่อใครหิวน้ำนะครับแล้วก็มีห้องน้ำสาธารณะด้วยนะ ส่วนด้านนู้นนะครับก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับอ่าพิพิธภัณฑ์เขาบอกพิพิธภัณฑ์สามโตรกนะครับนี่ฉงชิ่ง China Three Gorges Gorges Museum นะครับอ่าก็สามารถไปดูกันได้นะครับถ้าใครมีเวลานะครับอีกหนึ่งที่นะครับที่ต้องมา กันนะฮะสำหรับใครที่มาฉงชิ่งนะครับ กับศาลาประชาคมนะครับ เสร็จจากศาลาประชาคมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่รถไฟทะลุตึกครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังนะฮะข้างหน้าว่ามันทำไมต้องทะลุตึกทำไมต้องสร้าง ไปทับที่กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะ ด้านหน้าศาลาประชาคมเขาก็จะมาขายข้าวเหนียวบดนะฮะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงแล้วก็ถั่วนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมดู คล้ายๆกับลอจีบอืมอันนี้เขาเรียกว่าสือปลานะครับ เป็นคล้ายๆกับข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวข้าวเหนียวบดแล้วก็จิ้มด้วยน้ำตาลทรายแดงแล้วก็ถั่วนะครับ ใครอยากลองก็มาลองได้นะครับ
แขกหน่อยนี่แหละอ่ะ
มันเป็นน้ำมันเป็นข้าวเหนียวครับ เอาไปนึ่งแล้วก็คลุกน้ำตาลนะฮะเป็นแบบนี้อ่า คือผมว่าถ้าไม่ไม่จิ้มอันนี้มันมันไม่อร่อย มันมัน
มันก็จืด
มันจะจืด
ก็เหมือนกับเรากินข้าวเหนียวเลยอ่ะ
มันมันกินข้าวเหนียวแต่ว่า texture มันไม่เหมือนข้าวเหนียวบ้านเรา มันจะแบบว่ามันจะเหลวๆกันหน่อยนึงใช่พอพอจิ้มมันเนี้ยเนี่ยอร่อยเลย คืออร่อยฮะ แต่ว่ากินนานๆอาจจะเลี่ยนได้นะครับ แนะนำให้เตรียมน้ำไว้หนึ่งขวด สิบห้า บาท สามหยวน ตอนนี้มาเมืองจีนก็ต้องมา Pop Mart นะครับ ทีนี้เนี่ยก็เลยอยากจะซื้อของไปแจกคนดูครับ ผมก็เจออันนี้นะครับมอลลี่ครับฮิตมากๆนะครับอ่ะคุณผู้ชมช่วยผมจุ่มหน่อยนะครับอ่ะผมสองรางวัลแล้วกันนะ หนึ่ง สองอ่าโอเคสองอันนี้จะเป็นของผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคำถามยังไงก็ติดตามกันแล้วกันนะฮะสองรางวัลนี้เป็นของคุณอย่างแน่นอน
ร่วมสนุกตอบคำถามนะครับเพียงบอกเราว่าทริปไหนของ The Bucket List ที่คุณชอบมากที่สุดพร้อมเหตุผลนะครับสองคนที่โดนใจทีมงานเรามากที่สุดนะครับจะจัดส่งของรางวัลไปให้ถึงบ้านเลยล่ะครับร่วมสนุกได้สองช่องทางครับช่องทางแรกคอมเมนต์ตอบคำถามใต้โพสต์นี้นะครับอีกช่องทางนะครับสามารถร่วมสนุกได้ที่ ไลน์ at The Bucket List ครับประกาศรายชื่อผู้ชนะนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ตอนนี้นะครับเราพาคุณมาอยู่ที่อีกหนึ่ง Amazing นะครับของฉงชิ่งครับก็คือรถไฟทะลุตึกนะครับเราอยู่ที่ Liziba Station นะครับซึ่ง station แห่งนี้เนี่ยไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเป็น station ที่อยู่บนตึกตึกหนึ่งนะฮะแล้วรถไฟครับจะทะลุตึกนะฮะรถไฟจะเข้าไปนะครับแล้วก็ทะลุตึกออกไปด้านด้านทางด้านนู้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะดูดิครับคนมหาศาลเลยฮะคนมารอถ่ายรถไฟทะลุตึกนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้มันไม่มีแพลตฟอร์มอย่างนี้มาให้คนได้ได้มานั่งอย่างนี้นะครับก็ จะ ต้องไปยืนถ่ายใกล้ๆถนนแล้วก็อันตรายนะฮะ อ่าด้านหลังของผมนี่ก็คือรถไฟทะลุตึกนะครับซึ่ง ตึกนี้เนี่ยมีประมาณแล้ว สิบห้า ปีนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาตอนวางผังเมืองเนี่ยก็จะมีสองอยู่สองฝ่ายนะครับก็คือฝ่ายคนจะสร้างตึกกับฝ่ายคนที่จะสร้างรถไฟฟ้านะฮะซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาก็เถียงกันนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับเขามีการเจรจากับคนกลางครับ แล้วคนกลางก็เข้ามานะครับ บอกว่าทำไมไม่สร้างรถไฟทะลุตึกไปเลยล่ะนะครับ ก็พูดเล่นๆนะฮะให้สองฝ่ายไม่ทะเลาะกัน และสองฝ่ายก็ไปคุยกันนะครับว่า เออ ก็จริงนี่ก็ทำได้นี่ก็เลยก็สร้างมาเป็นตึกแบบนี้นะครับ ซึ่งตึกนี้นะครับชั้น หนึ่ง ถึงชั้น เจ็ดเนี่ยจะเป็น เอ่อเป็นห้างสรรพสินค้านะครับเป็นร้านค้านะครับ แล้วก็ชั้นบนขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็น ที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมาถ่ายรูปนะครับ ถ้ามาที่ฉงชิ่งนะครับ อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่ารถไฟทะลุตึกจะเป็นยังไงครับเขาบอกว่า สี่ นาทีมา หนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ปัจจุบันก็ยังให้บริการวิ่งจริง ๆ นะครับเนี่ยฮะมาเห็นไหม ไม่ใช่ทะลุแค่ตึกนี้นะครับ มันทะลุยาวไปตรงนู้นนะฮะแล้วก็รางอยู่ตรงนู้นนะครับ ไปตรงนู้นเลยนะฮะ
หลายๆคนถามว่ามารถไฟทะลุตึกจะถ่ายรูปท่าไหน ท่าที่ฮิตที่สุดคงหนีไม่พ้นท่านี้ครับ รถไฟออกจากปากหรือรถไฟวิ่งเข้าป่านะครับ ก่อนไปเที่ยวกันต่อครับ เราไปรู้จักกับทางรถไฟสายนี้กันครับ ทางรถไฟที่ผ่านตึกแห่งนี้นะครับมีความยาว หนึ่งร้อยสามสิบสอง เมตรนะครับ โดยที่มีความห่างระหว่างเสารถไฟและตัวตึกเพียง ยี่สิบ เซนติเมตร และใช้พื้นที่ตรงกลางนะครับระหว่างชั้น หก ถึงชั้น แปด ด้วยเสาเพียง หก ต้นเท่านั้นครับ มีการติดตั้งวัสดุซับเสียงในตัวตึกครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเสียงรถไฟที่จะได้ยินนะครับจะเท่ากับเสียงของเครื่องล้างจานเท่านั้นครับ แถมเวลารถไฟผ่านตึก คนในตึกแทบจะไม่รู้สึกถึงความสั่นสะเทือนเลยแหละครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดครับของรถไฟทะลุตึกนะครับที่รีซีบ้า Station นะครับซึ่งเป็น ร้านค้านะครับแล้วก็เป็นคอนโด แล้วก็เป็นสถานีรถไฟในตึกเดียวกันนะฮะน่า Amazing มาก ๆ ครับ ใครที่มาที่ฉงชิ่งอย่าลืมมาเช็คอินที่นี่นะครับ เก็บไว้ใน bucket list ของคุณได้เลย
ก่อนจะไปลิ้มลองหมาล่าแบบต้นตำรับนะครับ เรามารู้จักกับหมาล่าหม้อไฟกันก่อนครับ หมาล่าหม้อไฟนะครับเกิดในแถบมณฑลเสฉวนแห่งนี้แหละครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับฉงชิ่งก็อยู่ในมณฑลเสฉวนครับคำว่าหม่าแปลว่าชาครับล่าแปลว่าเผ็ดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครกินเข้าไปก็จะรู้สึกเผ็ดและก็ชานั่นเองครับ
อ่าและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านสุกี้หมาล่านะครับของเด็ดของแถบฉงชิ่งนะครับแล้วก็แถบเสฉวนนะครับเราต้องมากินถึงต้นตำรับนะครับที่นี่เนี่ยเขาตักได้ไม่อั้นนะฮะแล้วก็วันนี้เราก็มีอาหารเป็นร้อยๆลายเลยนะครับแล้วก็สามารถเลือกกินได้นะครับมีทั้งน้ำซุปหมาล่าแล้วก็น้ำซุปใสนะครับชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะครับวิธีการก็คือคุณไปตักมานะครับตักเท่าที่คุณอยากทานนะครับแล้วก็เอามาทานที่โต๊ะนะครับที่นี่คือที่สำคัญคือทุกอย่างที่คุณเห็นในไลน์บุฟเฟ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารต่างๆนะครับทุกชนิดนะครับบุฟเฟ่ทั้งหมดนะครับก็สามารถตักได้เต็มที่นะครับตักก็ทานให้หมดนะครับถ้าทานไม่หมดนี่อาจจะมีปัญหากับเขาได้นะครับมีปัญหานี่ผมไม่รู้ว่าจะโดนปรับหรือว่าแบบชงเช้งเฉยๆนะครับแต่ว่าก็ลองลองมาดูนะครับสำหรับใครที่มาที่มณฑลเสฉวนมาที่ฉงชิ่งนะครับก็ต้องลองสุกี้หม่าล่าแบบนี้นะครับ อ่ อันนี้ก็คือน้ำซุปหม่าล่านะครับ ซึ่งเผ็ดร้อนด้วยน้ำมันนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำซุปใสนะครับที่ ใครที่ไม่กินหม่าล่าก็สามารถเลือกได้นะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เด็ดไม่แพ้กันครับ ก็คือน้ำน้ำจิ้มนั่นเองครับ น้ำจิ้มนะฮะนี่ น้ำจิ้มนะครับ ถ้าเป็นสไตล์ของฉงชิ่งนะครับเขาจะใส่เบสเนี่ยเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ตามด้วยจิ๊กโฉนะครับ เพราะว่าจิ๊กโฉเนี่ยเขาใส่แทนความเปรี้ยวของน้ำมะนาวครับ ซึ่งเขาที่นี่เขาไม่ใช้มะนาวนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ รวมถึงกระเทียมใส่ลงไป แล้วก็ใส่พริกไปนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบที่ผมได้มาแบบนี้นะครับ คือผมมาคนเดียวเขาก็ถ่ายได้ประมาณมุมอย่างเงี้ยฮะมุมแคบๆนะฮะ โอเค มาลองชิมรสชาติกันดูนะครับว่าเป็นไงนะ
ไปกินตามร้าน
ลูกชิ้นกุ้งนี่ถ้าไปกินที่เมืองไทยนี่แพงเหมือนกันนะครับ คือถ้าใครอยากกินสุกี้หม่าล่าสไตล์แบบนี้ครับ แนะนำว่าที่เมืองไทยก็มีครับ มีหลายที่เลยนะฮะลองไปกินดู คืออร่อยมากๆครับผมเป็นคนที่ชอบกินสุกี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ชอบกินอะไรร้อนๆอยู่แล้วนะครับจนที่บ้านบ่นนะครับว่าจะกินทำไมทุกอาทิตย์นะฮะ แต่ก็ชอบจริงๆ ส่วนหม่าล่านี้อันนี้มันไปหน่อยนะครับผมก็กินไปนิดเดียวก็ คือถ้าใครชอบแบบว่าพริกชาๆลิ้นเนี่ยน่าจะชอบนะครับสำหรับที่นี่ ที่นี่ลูกชิ้นปลาหมึกอร่อยมากครับแล้วก็พวกเลือดนะฮะเลือดเป็ดเนี่ยอร่อยเหมือนกัน มันก็จะมีของแปลกๆนะครับเช่นเนื้อแพะต่างๆนะครับที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องเนื้อแพะด้วย
มีแกะด้วยค่ะ
มีแกะด้วยนะฮะ หรือใครถ้าอยาก advance กว่านั้นนะครับก็จะมีสมองหมูนะฮะ อืม มากินกันได้ครับคือมันเป็นวัฒนธรรมของคนจีนอยู่แล้วครับว่า ในหนึ่งอาทิตย์นะครับเขาต้องมีหม่าล่าสุกี้หนึ่งมื้อนะฮะ แล้ววัฒนธรรมของคนจีนอีกอย่างหนึ่งเวลาเขาสั่งอาหารนะเขาจะสั่งมาเต็มโต๊ะเลยครับกินหมดไม่หมดไม่รู้ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็แปลกดีครับก็นี่เป็นครั้งแรกที่มาเมืองจีนครับแล้วก็เห็นอาหารการกินที่อลังการแบบนี้ทุกมื้อเลยนะครับ ขอบคุณ Big World นะครับที่จัดให้เราแบบนี้นะครับ ใครที่อยากจะได้โปรแกรมทัวร์ดีๆนะฮะอย่าลืม Big World ครับ โอ้โหอิ่มอร่อยมากๆเลยนะครับกับร้านนี้เลยครับบาลินหงติ้งนะครับเป็นฮอตพอตนะครับหม่าล่าสุกี้ชาบูนะครับ ใครมาที่ฉงชิ่งห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาที่อีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวนะครับที่ฉงชิ่งครับนี่คือหงหยาต้งครับเป็นบ้านไม้สิบเอ็ดชั้นนะครับซึ่งบ้านไม้เนี่ยไม่ใช่บ้านไม้ธรรมดาครับเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะครับชื่อดังของฉงชิ่งเขานะครับก็จะมีอะไรให้เราได้ดูกันเยอะแยะมากมายครับสิบเอ็ดชั้นเลยนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงครับกับหงหยาต้งครับ
หงหยาต้งแห่งนี้นะครับเป็นอาคารที่สร้างเข้าไปในหน้าผานะครับอยู่ในย่านธุรกิจเจียฟางเป่นะครับตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำเจียหลิงครับเป็นหมู่อาคารนะครับที่ยกใต้ถุนสูงมีความสูงถึง สิบเอ็ด ชั้นนะครับที่นี่จะมีอะไรขายบ้างไปดูกันครับ
ชั้นชั้นหนึ่งก็จะเป็นชั้นร้านเช่าชุดนะครับร้านอาหารนะครับใครอยากจะมาแต่งตัวเป็นคนจีนนะครับเป็นเผ่าต่างๆของเมืองจีนนี่ก็ เชิญได้ที่ชั้นนี้ครับชั้นแรกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อครับมีตั้งสิบเอ็ดชั้นนะอ่ะไปดูกัน ขึ้นมาชั้นสามนะครับก็จะเป็นแบบว่าแนว folk food street นะฮะเป็นแบบว่าอาหารท้องถิ่นต่างๆนะครับ มีไอติมด้วยไอศครีมมีร้านรวงต่างๆนะฮะร้านอาหารนะครับเนี่ย ใครหิวก็สามารถฝากท้องที่นี่ได้นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับเราอยู่กันที่ชั้นสิบเอ็ดนะครับของหงหยาต้งนะครับคือความมหัศจรรย์ของฉงชิ่งนะครับผมว่ามันมหัศจรรย์มากๆนะครับคือเวลาเราขึ้นมาชั้นตึกสูงสุดแล้วอ่ะ เราคิดว่ามันสูงเลยใช่ไหม เดี๋ยวดูด้านหลังผม มีถนนอยู่บนนี้ฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ แล้วตึกนี้นี่มีขายตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยครับเดี๋ยวเราพาดูไล่แต่ละชั้นเลยนะว่าเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้างไป โอเคชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นแบบว่า ยุคแปดสิบนะครับ เป็นโปสเตอร์แนวๆอย่างเงี้ยนะฮะเป็นตู้ถ่ายรูปครับสติ๊กเกอร์นะฮะ โปสเตอร์สมัยก่อนนะพรอปกันดานะครับ ได้มาแล้วเรียบร้อยครับที่หงหยาต้งแห่งนี้นะครับผมได้อะไรมาเหรอได้มานี่เนี่ยฮะหมาล่าครับนี่ อันละ เก้าจุดเก้า หยวนนะครับให้ไปห้าสิบแล้วเขาทอนมาสามสิบนะครับผมก็เลยถามไกด์ว่าเฮ้ยมันมีหน่วยย่อยหรือเปล่าเหมือนคล้ายๆบาทกับสตางค์นะฮะเขามีหน่วยย่อยนะครับก็คือเจียวนั่นเองนะครับแต่เขาไม่ได้ทอนผมมาก็งงเหมือนกัน <laughs> ไม่เป็นไรนะครับก็ก็ร้านหนึ่งก็ขายสิบเหมือนกันนะครับโอเคก็คือมาฉงชิ่งต้องซื้อหม่าล่านะครับนี่เดี๋ยวลองไปชิมดูว่าอร่อยไหมเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะ แล้วตอนนี้นะครับผมก็พาคุณมาเดินถนนเก่านะฮะบนตึกสูงนะครับมันเป็นเมืองซ้อนเมืองเป็นหลายๆชั้นครับนี่คือตานสื่อสือนะครับเป็นเกาะที่เที่ยวระดับ สี่ เอ นะครับก็เต็มไปด้วยของขายนะครับแล้วก็ดูวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่นะครับจากจุดเมื่อกี้ครับที่หงหยาต้งนะครับที่ที่เราผ่านมานะครับอันนี้ก็คือชั้น สิบเอ็ด ของหงหยาต้งแต่อยู่คนละฝั่งกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมืองวัฒนธรรมเนี่ยมันจะสวยงามแค่ไหนนะไปดูกัน ตรงนี้ก็เป็นถนนโบราณนะครับที่อยู่เขาเรียกว่า Landmark Riverside นะครับ ตรงซื่อๆนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นถนน Old Street โบราณนะครับในสมัยก่อนนะครับปัจจุบันก็ประยุกต์มาเป็นร้านรวงต่างๆนะครับ สวยงามมากๆครับลักษณะคล้ายๆ outlet นะฮะ กลางคืนก็น่าจะสวยนะเพราะว่าผมเห็นในรูปเนี่ยมัน สวยเหมือนกันนะครับอ่านี่ชั้นที่ห้าแล้วครับอ่า ระหว่างทางนะครับก็จะมีงานศิลปะนะครับเป็นงานบรอนซ์นะฮะเยอะแยะมากมายบอกเล่าเรื่องราวของคนที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูกันว่าเป็นยังไง ผมขึ้นมาจน step ด้านบนแล้วนะครับ ก็เหมือนจะจะมีต่อนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา step ที่แปดแล้วนะครับเขาบอกว่ามีหก step ทำไมมีแปด step เนี่ยอ๋อทำไมมันสูงจังเลย เขียนน่าจะสุดทางแล้วครับ สวยงามครับเป็นประตูครับคล้ายๆกับย่านไชน่าทาวน์หลายๆที่นะฮะ ไหนๆก็มาถึงข้างบนแล้วนะครับเขามีระฆังอยู่นะฮะ เราก็มาตีระฆังหน่อยนะ โอเค ระฆังสมหวังเรื่องความรักนะครับ <laughs> อ่าแล้วผมก็ขอปิดท้ายต้านซื่อๆนะครับที่รูปแกะสลักยาวแบบนี้นะครับสวยงามมากๆครับเป็นรูปพระพุทธรูปนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นถนนวัฒนธรรมนะครับที่ผสมผสานวัฒนธรรมเก่าและใหม่เนี่ยได้อย่างลงตัวนะครับมีร้านรวงเยอะแยะมากมายให้เราได้ช้อปปิ้งให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับแล้วก็มีงานศิลปะให้ได้เสพด้วยนะครับใครที่มาฉงชิ่งห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับนี่คือต้านซื่อๆนะฮะ แลนด์มาร์คริเวอร์ไซด์นั่นเองครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ The Bucket List ในวันนี้ครับ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ตามโซเชียลมีเดียที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ หรือถ้าอยากพูดคุยกับผมแบบสดๆนะครับ ก็นี่เลยครับ ไลน์ at The Bucket List ครับ ตอนหน้าใครเป็นสายมูห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ตอนนี้มาเมืองจีนก็ต้องมา Pop Mart นะครับทีนี้เนี่ยก็เลยอยากจะซื้อของไปแจกคนดูครับผมก็เจออันนี้นะครับมอลลี่ครับฮิตมากๆนะครับอ่ะคุณผู้ชมช่วยผมจุ่มหน่อยนะครับอ่ะผมสองรางวัลแล้วกันนะ หนึ่ง สองอ่า โอเคสองอันนี้จะเป็นของผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะมีคำถามยังไงก็ติดตามกันแล้วกันนะฮะสองรางวัลนี้เป็นของคุณอย่างแน่นอน
ร่วมสนุกตอบคำถามนะครับเพียงบอกเราว่าทริปไหนของ The Bucket List ที่คุณชอบมากที่สุดพร้อมเหตุผลนะครับสองคนที่โดนใจทีมงานเรามากที่สุดนะครับจะจัดส่งของรางวัลไปให้ถึงบ้านเลยล่ะครับร่วมสนุกได้สองช่องทางครับช่องทางแรกคอมเมนต์ตอบคำถามใต้โพสต์นี้นะครับอีกช่องทางนะครับสามารถร่วมสนุกได้ที่ ไลน์ at The Bucket List ครับประกาศรายชื่อผู้ชนะนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ The Bucket List สัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณออกสู่มณฑลเสฉวนครับไปยังเมืองเล่อซานครับเมืองนี้แทบไม่มีแหล่งท่องเที่ยวเลยครับแต่ทำไมผู้คนมากมายถึงมาที่นี่ต้องติดตามกันนะครับจากนั้นจะพาคุณไปไหว้พระขอพรให้การงานการเงินปังมากๆในครึ่งปีหลังครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ Big World Holiday โครงการสุภวรรณวิลเลจบางนาสุวรรณภูมิ ห้าจี ที่ดีที่สุดจาก เอ ไอ เอส แก้วเก็บความร้อนความเย็น Corkcicle สำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ